สวัสดีครับ มา มาอีกแล้วครับ สินค้าขายดีอันดับต้นๆของทางร้านครับ เป็นเดรสครับ เป็นเสื้อตัวยาว เป็นงานญี่ปุ่น บวกงานเกาหลีครับคละกันไปนะครับ เป็นเสื้อตัวยาวสวยๆทุกตัว เราคัดมาเรียบร้อย รีดให้เรียบร้อย ยิงป้ายให้เรียบร้อย สวยงาม สินค้า พร้อมขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ เป็นรวมๆผ้าครับ มีผ้าคอตตอน ผ้าลินิน ผ้าฝ้ายปนๆกันไปนะครับ สินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ แต่ถ้ามีตำหนิเรายินดีเคลมให้นะครับ รีดให้เรียบร้อย รีดเรียบร้อยทุกตัวทุกอย่าง ยิงป้ายให้สวยงามครับ ยิงป้ายให้สวยงาม สินค้า พร้อมขายได้เลยนะครับ ดูตัวอย่างกันนะครับ ดูตัวอย่างกัน สวย ดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสินค้า ที่เราคัดมาเรียบร้อย คัดมาเรียบร้อย สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ พร้อมขายได้เลย เป็นเสื้อตัวยาวทุกตัวครับ ยาวทุกตัวคละแบบคละรุ่นคละไซส์ครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับ สินค้า เราได้ ขายเองทุกทุกอย่างครับทุก ทุก product เราขายเองทุกตัวครับ ว่าตัวไหนมันขายได้ขายไม่ได้นะครับ ถ้าเราเอาไปขายเองปุ๊บมันขายดีเราก็เอามาทำขายส่งครับผม ตัวอย่างเรา test เรียบร้อยว่าขายได้นะครับ ทุกตัวสวย สินค้าพวกนี้ขายได้ทั้งปีนะครับ สินค้าไม่เคยเอานะครับ สินค้ารุ่นนี้เราขายมาเป็นเป็นสิบปีแล้วครับตัวนี้เป็นเสื้อคลุมก็มี สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัวสินค้าคัด มาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิ แต่ถ้าเจอตำหนิเรายินดีเคลมให้นะครับ เคลมให้ทุกตัวนะครับ สวย สีขาวก็มี นี่ผ้า นี่ผ้าฝ้ายฝ้ายก็สวย สวยทุกตัวนะครับ เป็นสินค้าที่ขายง่ายๆครับ ขายง่ายๆครับ ขายถูกนะครับ ขายถูกๆเอาไป ทำขายตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละร้อยเนี่ยขายเร็วมากครับ ขายเร็วมาก ตัวละร้อยก็กำไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ กำไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขายตลาดเช้าได้ตลาดเย็นได้ครับ ได้หมดเลยตลาดเช้าตลาดตลาดเย็นตลาดออฟฟิศ ขายดีขายดีมากครับ เพราะมันขายได้ทุกกลุ่มครับรุ่นตัวนี้เป็นขายได้ทุกกลุ่มของลูกค้านะครับ ผู้ใหญ่ใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้วัยรุ่นใส่ดีนะครับวัยทำงานใส่ ไปไหนมาไหนได้ใส่เป็นลำลองก็ได้นะสวยทุกตัว สวย สวยทุกตัวสวยทุกตัว สีดำก็ดำสนิทนะครับนะสีดำก็ดำสนิทโอ้มีรูปอะไรเนี่ยรูปการ์ตูนด้วย น่ารักเชียว สวย แล้วก็ลายลายสวยจัดจ้าน สวยจัดสวยจัด เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นสินค้า ทุก product นะครับสินค้าเป็นที่สินค้าที่เราขายเอง ทุกอย่างนะครับ product ทุกอย่างที่เรา ทำคลิปวิดีโอนี้ก็เราทำขายเองทุกอย่างครับตัวไหนขายดีตัวไหน ถ้าขายดีนะครับเราก็จะเอามาทำขายส่งด้วยนะครับ สวยทุกตัวครับสวยทุกตัว รวมๆผ้าอย่างเงี้ยผ้าลินินอย่างเงี้ยถ้าผ้าลินินอย่างเงี้ยก็เอา เอาไปทำราคาได้นะครับผ้าลินินอย่างเงี้ยสวยสวย สวยทุกตัวสวยทุกตัว นี่เสื้อคลุมโอ้โหฮารุฮาลามากเลย สวยครับสวยจริงครับสวยจริงไม่ติงนังครับสวยจริงไม่ติงนัง ผ้าสะดุ้งก็มีครับผ้าสะดุ้งสะดุ้งยืดยืดเด้งเด้ง คละรุ่นคละแบบคละไซส์คละผ้านะครับอ่าปนปนกันไปนะครับ โอ้สวยก็มี มีลูกไม้ประดับประดาสวยงาม สวยทุกตัวสวยทุกตัวลูกไม้ ลูกไม้สวยช่ำๆ โอ้แจ่มทุกตัวแจ่มทุกตัว เดี๋ยวดูดูให้ตัวอย่างประมาณสักห้าสิบตัวนะครับ ห้าสิบตัวเดี๋ยวดูตัวอย่างกันไปนะครับ สินค้าทุกตัวเราได้คัดมาเรียบร้อยนะครับไม่มีไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับไม่มีความเสี่ยง ว่าจะเจอตำหนิเจออะไรไหมครับไม่มีตำหนิแน่นอนครับเพราะเราคัดมาเรียบร้อย คัดมาเรียบร้อย ถ้ามีตำหนิยินดีเคลมให้ครับถ้ามีตำหนิยินดีเคลมให้ สวยทุกตัว สวยโอ้โหมี ลายน่ารักน่ารัก ผมก็ผ้าลินิน ผ้าลินิน ผ้าลินินและเสื้อคลุมโอ้โหนี่ก็สวย นี่ก็ผ้าลินินโอ้ยลินินก็มาเยอะ สวยทุกตัวสวยทุกตัว โอ้โหดูลาย สวยจัดสวยจัด นี่ก็ผ้านี่ก็สีดำสีดำก็สนิทนะครับสีดำก็ดำสนิทนะครับ ไม่กระดำกระด่างนะครับดำสนิทนะครับ อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ สวยยีนนี่ก็สวย นี่ก็ผ้าลินินอันนี้ออกสีส้ม สีส้มแป๊ดสวยจัดสีสันสดใสนะครับสินค้าขายดี ขายได้ทั้งปีไม่มีเอาครับตัวนี้ขายได้ทุกตลาดขายได้ทั้งปีนะครับ สวย นี่เสื้อคลุมเสื้อคลุม สวยจัดสวยจัด ผ้ายีนก็มี โอ้สวยงามสวยงาม รวมกันไปนะครับนี่ก็ผ้าจีฟองครับผ้าจีฟอง จีฟองก็ขายดีเนี่ยดำสนิท สวยทุกตัวโอ้นี่ผ้าเลยผ้าสะดุ้ง ผ้าสะดุ้งดึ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 ง ตัวใหญ่ก็มีครับนี่รอบอกมาสี่สิบสี่สิบสี่ บางตัวผ้ายังห้อยเลยครับบางตัว ใหม่แบบสภาพเกรด A นะครับใหม่สภาพเกรด A หัวผ้า สวย โอเคก็ประมาณนี้ครับเป็น ชุดเดรสเสื้อตัวยาวครับงานญี่ปุ่น ผสมพวกงานเกาหลีครับคละกันไปนะครับสวยทุกตัวขายได้ทั้งปีนะครับขายได้ทุกตลาดนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ